ครับวันนี้เอ่อเรามาอยู่ที่ร้านอันเบลนะครับขายผลไม้ส่งในตลาดเทิดไทยครับพี่ผมรบกวนพี่นิดเป็นพระเอกให้หน่อยเอ่อน้องอ่ะไม่เป็นไรเอ่อตัวนี้เป็นส้มอะไรครับ
จีน
ส้มจีนเอ่อขายเป็นลังลังเท่าไหร่
มาบางวันมันมา
ฮะ
ราคาตอนนี้มันร้อยแปดสิบแบบบางวันมันมาไม่เท่ากัน
อ๋อราคานี้จะไม่สม่ำเสมอกันทุกวันแต่ตอนนี้ขายส่งอยู่ร้อยแปดสิบสำหรับแม่ค้าที่เอาไปขายต่อได้เลยนะแต่ถ้าเป็นที่ร้านนี้เราก็ขายสามโลร้อย นะฮะอันนี้เป็นองุ่นอะไรครับเนี่ย
องุ่นไข่ปลาครับ
องุ่นไข่ปลา
ลายเม็ด
ลายเม็ดโลเท่าไหร่ตัวนี้ราคา
ตัวนี้โลหกสิบครับ
โลหกสิบราคาขายปลีกหน้าร้านใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะ ขายปลีกหน้าร้านถ้าขายส่งยกลังอ่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบกิโลลังหนึ่ง
ห้า
ลังหนึ่งห้าโลสองร้อยห้าสิบลูกค้าไปขายต่อก็บวกกำไรกันเอาเอง ถูกไหมครับ อ่า อันนี้เป็นต่อไปเป็นอะไรครับพี่ เดี๋ยวพี่เดินกับผมก่อน
อันนี้เป็นพุทราช็อกโกแลตครับ
อันนี้ต้องโปรโมทให้เขาก่อนนะตัวนี้อะไรนะ
พุทราช็อกโกแลตครับพุทราเกาหลี
มุสซาเกาหลี
ครับ
นำเข้าจากเกาหลีเลยเหรอ เออรสชาติเป็นไงอ่ะพี่
มันอร่อยเหมือนคล้ายๆจาก คล้ายแอปเปิ้ล
เหมือนพุทราจีน เออเอ่อต่อไปเป็นส้มส้มเขียวนี่ส้มอะไรครับ
ส้มสายน้ำผึ้ง
ส้มสายน้ำผึ้งเอ่อสองโลร้อย โอ้พี่รู้ไหมยาโมขายเท่าไหร่โลละร้อย ถูกไหมฮะ อ่ะส้มสายน้ำผึ้งนี่ขายปลีกหกสิบนะ สองโลร้อย แล้วตัวนี้อ่ะพี่สี่สิบบาทเอง
อันนี้ส้มเขียวหวานครับ
ส้มเขียวหวาน เขียวหวานยกถุงนี้เท่าไหร่
อันนั้นเบอร์เล็กมันจะเป็นถุงละแปดสิบห้าโล
ยกถุงนี้เท่าไหร่นะ
ถุงละแปดสิบห้าโล
ถุงละแปดสิบห้าโลโอเค ลองกองเนี่ย
ลองกองสามโลร้อยครับ
ถ้าเป็นถุงเนี่ย
ก็เป็นมันจะเป็นมีเป็นตะกร้าครับ
เป็นตะกร้า
ตะกร้าราคาส่งก็สามสิบ
อ่าแล้วพับอ่ะนี่เขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ย
ครับ
พับเกาหลี เป็นโล
กล่อง เป็นโลหกสิบเป็นกล่อง
โลหกสิบบาทนะฮะ
ครับกล่องเท่าไหร่เนี่ย
พับนี่ขายเป็นกล่องเหมือนกันเหรอ
เป็นกล่องก็ขาย
อืมเดี๋ยวพี่เชิญนี้ตามผมมาหน่อย อันนี้อ่ะ ลองกอง
ครับ
สามโลร้อย
ครับ
ครับโอเคครับนี่ลองกอง
ราคาส่งก็โลสามสิบ
โลสามสิบส่งสามสิบช่วงนี้ลองกองราคาจะขึ้นจะขึ้นแล้ว
มันก็อยู่ประมาณราคาเนี้ยครับ
พี่ขายของ
ไปสอง
นี่ครับคือลองกองนะฮะราคาส่งสามสิบบาทครับ
มะละกออยู่นู้นครับ อยู่ในโรงเลยครับนั่นนะครับมองไปก็เห็นเลยครับ ใช่เข้าใจไปนั่นเลยครับ ไม่รู้หายไปเลยครับ
อันนี้สีเขียวๆนี่อะไรแอปเปิลเขียวเหรอ
แอปเปิลเขียวครับ
แอปเปิลเขียวนี่ขายเป็นแพ็คแพ็คเท่าไหร่
แพ็คยี่สิบบาทครับ
แพ็คยี่สิบบาท เขาไปขายกันเท่าไหร่ถ้าเขาไปขายกัน
ถ้าราคาส่งก็สิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาท
ครับ
แล้วก็แอปเปิลใหญ่อ่ะ
เหมือนกันครับอันนี้ราคาเดียวกัน
นี่ราคาเดียวกันหมดแอปเปิลใหญ่แอปเปิลเล็ก
อันนี้สาลี่สามห้า
นะ สาลี่สามห้าสาลี่จะแพงขึ้นไปหน่อย
ครับ
แล้วตัวที่หุ้มเนี่ยอะไรครับ
อันนี้ทับทิมครับ
ทับทิมทับทิมขายเท่าไหร่
แพ็คละยี่สิบบาทครับ
แพ็คละยี่สิบบาทถ้าส่งก็สิบห้าบาทเหมือนกัน
ครับผม
นะอันนี้ จะเป็นที่แพ็คใหญ่หน่อย
แพ็คใหญ่สามแพ็คร้อยครับสามห้าเหมือนกัน
สามแพ็คร้อย สามห้าบาทเหมือนกันแล้วทางบนเนี่ย
อ่ะราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันโอเคครับอันนี้ทำผลไม้กระป๋องด้วยเนาะ
ครับ
ผลไม้กระป๋องนี่ขายยังไง
ทั้งแถวล่างก็สามกระป๋องร้อยครับ
เอ่อแถวล่างนี่ขายสามกระป๋องร้อย
แถวบนกับแถวบนก็
ถ้าเขาถ้าเขามาซื้อเป็นส่งอ่ะ
ซื้อไปส่งมันกล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบครับแต่ว่า
กล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบกล่องมีกี่กี่กระป๋อง
ยี่สิบสี่ครับถ้าเป็นถ้าเป็นตัว
ยี่สิบสี่ แล้วนี่เป็นขวดอะไรครับเนี่ย
เป็นวุ้นมะพร้าวครับ
บุญมะพร้าว
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
แต่อันนี้มันจะถูกหน่อยครับ ไอ้ลิ้นจี่มันจะส่งอยู่หกร้อยห้าสิบ
ลังหนึ่งหกร้อยห้าสิบข้างหลัง
ครับ ข้างหลังจะเป็น กระป๋องละห้าสิบครับแต่ราคาส่งมันไม่เท่ากันอันนี้ประมาณ
อ๋อราคาส่งไม่เท่ากัน
อันนี้จะมัน
อันนี้เป็นอะไรเงาะ
เงาะเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะส่งประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยกว่าอันนี้สปอร์ตเวย์ก็เงาะมัน
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้อันนี้ เงาะเหมือนกัน
จะเป็นพันกว่าบาทนะครับยี่ห้อนี้แพงสุด
นี่นี่ยี่ห้อนี้แพง
ครับ
พันกว่าบาท
ครับ
ตกเฉลี่ยป่องเท่าไหร่
เฉลี่ยกระป๋อง
กล่องหนึ่งมันมีกี่
เท่ากันยี่สิบสี่ป๋องเหมือนกัน
ยี่สิบสี่ป่องเหมือนกันอ๋อโอเค ครับ ข้างหน้าจะถูก อันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นลอนตาลครับ
ลอนตาล
ครับผม
ราคาพอๆกัน
ครับพอๆกัน
เอ่อร้านอะไรนะกี้ได้ยิน
อันเบลครับ
อันเบล โอเคครับร้านอันเบลครับจำหน่ายผลไม้ นะทุกชนิด ทั้งปลีกทั้งส่ง ทั้งปลีกทั้งส่งครับ องุ่นนี่หวานไหมเนี่ยหวานเนาะ
หวานครับ
หวานชิมได้ชิมได้เลยมั่งแหมพี่เขาต้องให้ชิมสิครับ
เอาแค่นี้
ถ่ายถ่ายไปออกรายการครับ นี่มาจากไหนครับเนี่ยพี่ ชิมเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับ
ห้าสิบบาท
โอ้ใส่เพิ่มอีกครับถือเยอะเลย
อันอันที่เก้าสิบครับ ครับ
พี่ช่วงนี้ช่วงนี้ขายดีไหม
มัน ไอ้นั่นมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็ได้เรื่อยๆครับ
อ่ะ
มันก็ไม่ถึงกับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
สองโมงครับ
สองโมงเช้าปิด
ก็ประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มหนึ่งอ่าเชิญเชิญเชิญเลยครับลูกค้า ครับลูกค้าก็มาซื้อเรื่อยๆครับ
ได้ครับ ค่อนข้างเป็นกิโลเหมือนกันครับ เราก็หักเอา
ชาก็มีนะคะ กระเพาะปลาร้อนๆโอเลี้ยงน้ำชาก็มีนะคะ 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 กระเพาะปลาร้อนๆโอเลี้ยงน้ำชาก็มีนะคะ
สามห้าครับ